พี่กะทิคนสวยทำอะไรอยู่คะหันหน้ามาหน่อยแล้ว
ปั้นดินน้ำมันค่ะ
ปั้นดินน้ำมันนะคะอุ้ย
โอ๊ย
โดนป่ะน้องกวินไปให้กำลังใจพี่กะทิหน่อย
เจ้าแพรเจ้าแล้วนะ ยาวยาว
พี่จังคะขาตั้งกล้องเราอยู่ที่ไหน
ไม่รู้
เดี๋ยวเอาออกมาให้ด้วยนะพรุ่งนี้เพราะว่า มันหาจะตั้งกล้องไว้ว่าไง เนี่ยเราจะได้อยู่ด้วยกันไง ง่วงนอนหรือยัง
เอาที่อยู่
สวัสดีพี่กะทิคนสวย
จะปั้นให้อยู่
สวัสดีน้องกวินสุดหล่อใครง่วงนอนแล้วยกมือขึ้น
คุณกวินแก ปิ๊ก
ทำไมทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นน่ะ
มี
หิวข้าว
เออ
กิจกรรม ก่อนนอนทุกวัน ใครเอาลูกเทพมาเลี้ยงเนี่ย อุ๊ย
ใครเอาลูกเทพของกวินเนี่ยลูกกวินน่ารัก
กะทิ
ปั้นให้ดู
ตอนนี้น้องกวินก็หนึ่งขวบสามเดือนวันนี้ที่เท่าไหร่พ่อ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
สิบ
อ่ะหนึ่งขวบสามเดือนกับหกวัน
น้อง
ส่วนพี่กะทิก็ สี่ขวบ สิบเอ็ดเดือนกับสิบวันแล้วนะคะจะห้าขวบแล้ว
นี่เอ้ยยังเหมือน เอ้ยยัง
จะห้าขวบแล้วค่ะ อุ้ยดื้อ
พ่อทำน้ำแตงโมให้หน่อย
โอ้ ยให้พี่กะทิแก้วหนึ่งลูกให้พี่กะทิแก้วหนึ่ง
เอาไปให้พี่ที่แก้วหนึ่ง
อืมหิวจังเลย อ่ะไปไปเติมให้คุณลูกค้าอื่นมั่ง ขอบคุณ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  อ๋อนี่กาแฟเหรอคะ เออ
เออกรุณาหันหน้ามาทางนี้ด้วยคุณอะ
อ่ะมา ปิน
คุณอะพี่กะทิคนสวย
นี่สมมติพ่อ เอาไอ้แก้ววางไว้
กวินกวินไหนดื่มเอาให้แม่ดื่มมั่งสิครับกวินเสิร์ฟแม่หน่อย
แก้ววาง
กวินให้แม่สาวมั่ง
เอาไปให้แม่แก้วหนึ่ง
โอ้กินหมดตามทางลูกไปเติมใหม่เถอะ มันกินหมดกลางทางแล้วลูกไปเติมให้แม่สาวใหม่
หนูก็หิว
ป้อนพิธีด้วยลูกป้อนพิธีด้วย เอาให้พิธีด้วยค่ะไปเสิร์ฟให้พิธีด้วย
พี่อุตส่าห์ป้าให้ดู สวย ถ้าก็อยากสวยก็อยากให้พี่สวยสิ
อ้ำเลย อืม
อ่ะ ว้ายวิ่งลง ลงทำของงานพี่
มาทับผลงานพี่
ผลงานผลงานผลงานที่ต้องทำ
กวินกวินกวินไปนอนได้แล้วป่ะ
มันเละ มันเละต้องเป๊ะ
กวิน เออหันหน้ามาทางนี้หน่อยค่ะทุกคน
ไม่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 
อุ้ยรองเท้าพ่อใส่พ่อใส่กางเกงให้ใหม่เหรอ
no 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 no
อันนี้หันหน้ามาหน่อยแล้ว ไหนร้องเพลงไอ้นั้นให้แม่ฟังหน่อย ที่ที่หนูร้องใน ติ๊กต็อก เพลงอะไรนะ
No no
อะไรเน่าเน่า
No no
no no
ไม่
อาทิตย์เดี๋ยวไปนอนแล้วนะลูกเพราะว่าหนูต้องนอนก่อนน้อง
ไม่เปิด
นี่เราสามารถเปิดไฟได้ด้วย
นะ
นี่ไง
หนูหนูเอามั่ง
ดีไม่ต้องมา สั่งเปิดปิดได้
ไม่สำนึกผิดแล้ว แม่หนูเอามั่ง
ไม่เอามันแสบตา
ไม่เอา
เวลาถ่ายรูปจะได้ชัดไง ไหนขอดูขอดูหน่อยเวลาเปิดถ่ายรูปเป็นไงวิยังหันหน้ามา โอเค โอเคค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนวันที่สิบมีนา ซึ่งไม่เห็นหน้าแม่เหมือนเดิม มาเห็นหน้าแม่มั่งสิอุ้ยเมาแล้วคิดว่า ส่วนแม่นั้น แม่อยู่ตรงนี้แม่เอง มันนี่เลย มันเที่ยวนะวันวันหนึ่ง มันเที่ยวจริงๆโอ้ย อุ้ยบน้
แล วแม่ดูค่ะ
หอมแก้มแม่ก่อน หอมแก้มแม่ก่อน รักที่จุดอุ้ย
เดี๋ยวเราไปใส่แก้วน้ำใหญ่
เอาจุ๊บปากหน่อยจุ๊บปากหน่อย จุ๊บปากหน่อยจุ๊บปากทำไง
ใส่ตัวน้ำใส่น้ำลงไป
อุ้ยอุ้ยดูสิ
โอเค
อืมเหมือนเกี้ยวนะโอเค
ไป เอาละ เราก็จะ
เดี๋ยววันหลังเราเอาขาตั้งกล้องมาดีกว่า เนอะ
ขา
ถ่ายทุกวันอะ ถ่ายแล้วก็ลง Facebook เอ้ยไม่ใช่ YouTube เลย โฟร์ เค ซะเลยบ๊ายบาย ทำเหมือนดาราไงมันมีรูปรูปดูทุกวัน ขอดูหน่อยเนอะน่าเอาเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย มันชัดหรือเปล่า